เอามาตำบักหุ่งค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าตำบักหุ่งบ่เบื่อบ่เบื่อบ่ปอง
บ่
บ่เบื่อบ่
<laughs> บ่เบื่อ กินได้ตลอดเวลา
ตลอดชีวิต เบิ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชมพุ่นน่ะ
ปูดอง
ปูดอง ดองเอง มือล้างแล้วเด้อนี่
อืม
ล้างแล้วมือมือล้างแล้วพูดน่ะ
บ่ล้างมันจั่งนัว <laughs>
โอ้ย มาค่ะท่านผู้ชมบ่เข้มเนาะมื้อนั้นเนาะ
บ่ แซ่บอยู่
พูดน่ะป๊าดเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ฟองพูดน่ะเพิ่นเห็นบ่
โอ้เสียงสาก เสียงสากเป็นตาแซ่บ
ลบก่อนลบก่อนปองเด้อฟ้าวปิดไว้ก่อนใส่ผงชูรสว่าหั่น <laughs> เพิ่นสิเห็นเบิ่งบักฮุ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชมโอ
บักหุ่ง้เหิม
ย กินจังได๋ก็บ่หมดบักฮุ่งบักฮุ่งนี่มันคือบ่บ่บ่เบื่อเนาะแต่บักฮุ่งก็แซ่บอีหลีเด้เส้นหลายคักโพดแต่มันก็แซ่บเนาะ
แซ่บ
เดี๋ยวเอาหมูยอใส่หมูยอ
หมูยอมีเลขอีกบ่มื้อนี้
ยังว่าอยู่
<laughs>
หมูยอขนมจีนเอาใส่ค่ะท่านผู้ชมยั่วใส่กัน
ขาดบักหอยเนาะ
อืมขาดบักหอย
อุ้ยมีบักหอยใส่
เอามามาค่ะท่านผู้ชมมาแซ่บบ่
สุดยอด
อืม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้พ่อนนทบุรีค่ะ
ครับ
พร้อมแล้วค่ะ เลขบนเพิ่นก็ปล่อยอ่าตั้งแต่ต่องวดเนาะเพิ่นให้เด่นมาก่อนที่เพิ่นมาหาน้ำเชี่ยค่ะท่านผู้ชม
แมน ครับ
ค่ะห้ากับสองค่ะ เลขไม่มาด้วยกันเนี่ยเดินดีอีหลีที่เถ่า
ครับ
ที่ว่าไม่มาด้วยกันแต่ว่าห่างไกลเป็นตัวเด่นเด้
แมนตรงมาตัวหนึ่งตัวไหนตัวหนึ่งเนาะ
งวดว่างั้น <laughs> โอ้ยหกเก่าเนาะน้ำเชี่ยมักไหม
ครับ
เพิ่นก็ว่าหกเก่าบ่มานำกัน แต่ว่าต้องเด่นมาตัวหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิไปถามพออยู่ในคลิปนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะเอ่อก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อนนทบุรีขอบคุณแนวทางพอเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังพอกันเลยเด้อค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ก็สวัสดีครับผม ครับ
ค่ะ มาสองคนเด้อพ่อ
บ่เป็นนะจักคนก็มากเลย
<laughs> มาจาก
อ๋อพ่อบานี้แนวทางเลขบนเด้อพ่อคลิปนี่ค่ะ
แม่น
ค่ะ หลังจากเข้าปล่อยสองกับห้าไปแล้วค่ะ ยังยังเป็นตัวเดิมบ่ค่ะพ่อ
ตัวเดิม
ตัวเดิมค่ะ
บ่มีสองตัวนี่บ่ได้กินดอก
โอ้ค่ะพ่ออันเดี๋ยวน้ำเสียสิลืมพ่อก็แฮงลืม
ครับพ่อ
อันน้ำเสียขออนุญาตก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมย่านลืม เอฟ ซี เพิ่นก็ฝากถามมา ตัวไหนบ่มานำกันพ่อ
ศูนย์กับเก้า
เก้าศูนย์เท่า
แต่ว่าดันมันสิขึ้นปีใหม่เลยเด้น้ำเชี่ยระวังระวังเลยเด้อ
<laughs>
อ๋อ
ครับ
กันไปแน่ก็ดี
ระวังเด้อค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็ถือว่าตัวเป็นตัวเด่น
เพราะว่าคันคือแต่เก่านี่บ่ผ่านดอกศูนย์กับเก้านี่บ่นั่นแต่ว่ามันต้องเห็นตัวหนึ่ง
แม่น เป็น
ครับ
อันเริ่มเริ่มปีหกแปดนี่น้ำเสียสิเขียนเอ่อชุดนี้ไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะมันเดินดี
ครับ
มันกลายเป็นตัวเด่นพร้อมเนาะพ่อ
แม่น
ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมเก้าศูนย์อย่าซื้อใส่กัน แต่ว่าพอว่าให้เบิ่งไว้ก่อนมันเป็นปีใหม่ค่ะ ที่ผ่านมา
อ่าเอา
เอฟ ซี ก็เห็นผลงานของพอแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาบาดนี้ มามาหาเลขเอ่อเด่นบนต่อพอบาดนี้อย่าลืมค่ะ
เอาเด่นบนเนี่ย
ค่ะห้ากับสอง
เด่นหาสองคือเก่านี่ล่ะ
ห้ากับสองคือเก่า
อ่า
ตัวประกบพ่อบาดเนี่ย
ตัวประกบก็หาสองนี่ละรวดนะ
ห้าสองค่ะ
เอาสองหาสองหาเพราะแม่นหาสองเพราะว่าอันไอ้เพิ่นบอกมาแล้วหลักสิบนี่เป็นคู่ว่าซั่น
อ๋อหลักสิบคูเขียนไว้ในเถา
อ๋อ หลัก
อ่าหลักสิบคู่ว่าซั่น
เอาพ่องวด
เพิ่นว่าชนกันสามสูตรพุ่นนี่
งวดนี้ชนกันสามสูตรบ่พ่อ
แม่นคันสามสูตรนี่ก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวกินทานรถแล้วแตะเก่า
โอ้ มั่นใจได้เลยครับผม
<laughs> แม่นอีหลี มางวดแรกเพิ่นให้ก็ยังคูสี่สามเนาะพ่อ
ครับ
อ่าบ้านนี้สองหาคันเลขคู่ตัวเลขคู่นี่กลับน้ำเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
ครับ
ค่ะ
สองแปด
สองแปด
แปดห้า
แปดห้า
สองเก้า
สองเก้า
นี่ละเอาสี่คู่ซ้ำเนี่ยละเลขบนโดยเฉพาะนะ
ครับ
ค่ะ เลขบนโดยเฉพาะ เลขล่างอีกยักสามสี่มือได้บ่พ่อ
ส้นกันหลายแม้แต่เก้ากันมันส้นหลายทั้งสี่ห้วยมันบ่พลาดเนี่ย
อืม
มานี่ไอ้เลขว่าหัวเก้ากับศูนย์น่ะเก้ากับศูนย์มันต้องมาตัวหนึ่งพ่อว่า
เก้ากับศูนย์มันเป็นตัวเด่นอยู่แล้วเนาะพ่อ
ว่ามันต้องมาตัวหนึ่งมานี่ เก้ามันเก้าอันมานีเลขประจำเรียนหันก็ง่อยหัวหันก็หนึ่งกับศูนย์เนี่ย
ครับ
อืมง่อยหัว
ประจำเดือน
เออเลขง่อยหัวก็หนึ่งกับศูนย์บาทนี้เลขกันประจำเดือนว่าประจำวันพฤหัสแหม่ก็ง่อยหัวสี่กับศูนย์อีก
โอ้ ประจำวันครับผม
ว่าเลขประจำวันนะสี่กับหกอีกว่าสี่กับศูนย์อีก
โอ้ย เลขง่อยหัว
แต่แต่เก้าขันมันขันมันเป็นจังซี่มันหลุดยากน้ำเสียมันหลุดยาก
ครับผม
ค่ะ
บานนี้แต่ว่าอันสูตรเข้าเจ้าดับก็ดับพ้นทั่วเฮาก็ปล่อยไปจังซี่เนาะเพราะว่าของเฮามันมาจังซี่เด้
จ้า
เฮาเฮามันเด่นนะพ่อ
ดับชนเด่นเลือกเด่นเนาะพ่อ
เก้ากับศูนย์ต้องมีให้เห็นครับผม
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
นี่แล้วน้ำเชี่ยมาเก่ากับศูนย์นี่แล้ว
ว่ามันบ่มีตัวไปแล้วแม่น้ำเสียมันคันแม่นบ่ให้ออกสองตัวนี่ก็คือเบิดเบิดเจ้าสิไปอะนะ
ครับ
ห้ากับสองต้องมีให้เห็นหนึ่งตัวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ยังเหมือนเดิม
ตัวที่ที่หลุดกับพ่อว่าน่ะคือหนึ่งหั่น
โอ้
เพราะว่าหนึ่งหนึ่งของพ่อมันมีอันคล้ายๆกันกับสูตรอันร้อยมาไล่ของอันเก้ามาเสียนี่นะแต่ของพ่อมันมันติดอยู่หัวมันติดหนึ่งทั้งสองตัวแม่พ่อว่านี่จังไดก็หลุดหนึ่ง
ครับ
อืม
ผู้ใดผู้ใดให้หนึ่งมานี่พ่อว่าหลุดแน่นอนเลย
บนหรือล่างพ่อ
ทั้งบนทั้งล่างนะบ่มาบ่มีให้เห็นทั้งบนทั้งล่างเลยเลขหนึ่งนี่พ่อ
โอ้พ่อมาบอกพ่อคือมาเว้าเข้าข้างเก่ามาเชียร์แท้พ่อ
อืม
เพิ่นยิ้มเปื่อยๆ
บ่ได้เข้าทางนี่มันเลขมันมาจังสั้นเนี่ย
แม่นเพิ่น
เพิ่นยิ้มเปื่อยๆเลยพ่อ อันเอฟซีว่ามัน
มีหมู่แล้ว
เอฟ ซี ว่าเด่นเด่นหนึ่งเนาะพ่อบัดนี้เก่ามาเชียร์เพิ่นเลยคิดยาก <laughs> มันดับเนาะ
ครับ
มันมาเห็นว่าสุดนั่นที่พ่อว่านี่เรียกพ่อว่าแม่นจังไดมันก็บ่หลุดมันก็ไอ้คันแม่นบ่ต้นปีนี่โอ้ยพ่อแฮงสิเว้าคักปานนี้นี่มันต้นปีนี่
จ้า <laughs>
ครับ
อันอ่อนๆไว้ก่อนติพ่อ
แม่น
เออพ่อก็เลยบ่กล้าเว้าซื่อๆเด้แต่ว่าคันแม่นคันแม่นเลาะเดือนเมษาว่าติโอ้ยอาจารย์ได้ให้นึกมานี่พ่อว่านี่อย่าคิดดดนะ
ค่ะ โอ้ค่ะ เอาพ่อ
คันคันเลขพ่อคันมันเป็นจังซี่มันมักสิมักสิบ่หลุดมักสิแม่นนะนะ
ครับ
เน้นตัวไหนพ่อบนนี่มักคักเนี่ย
ห่วยก็เน้นสองกับห้านี่แหล้ว
เน้นสองกับห้า
มันก็ตีคู่นึงนี่แหละน้ำเสีย
อ๋อเพิ่นก็สี่คู่
อืม สี่คู่
เออ
ค่ะ งวดนี้สั่งก๋วยเตี๋ยวถ่าเลยค่ะ เลขหลักสิบปูเพิ่นมาให้คู่แล้วค่ะ
ครับ
เออ
สั่งก๋วยเตี๋ยว
หลักสิบบนคู่
ค่ะน้ำตกน้ำใสถ่าเลยค่ะท่านผู้ชม
อัน
แม่น
เลขเลขหลักสิบนี่มันสิเป็นคู่มันสิเป็นเลขคู่มันเป็นได้ทั้งล่างทั้งบนเด้อคันเพิ่นว่าจังซี่แตะเก่านี่มันมันสิออกนำกันทั้งล่างทั้งบนเลยแตะเก่า
อืม
เพิ่ง
อ่าเลขมันเป็นจังซี่นะ
สิบ อืม
ค่ะ
บานนี้อัน ถ้าฟังเบิ่งพุ่นละไอ้โค้งสุดท้ายบัดเนี่ย
ได้ค่ะพ่อแต่ว่าน้ำเสียสิไปตามเลขลางอีกก่อนจังค่อยสิแปลวโค้งยืนยันอีกพ่อ
เออเออ
ค่ะ เอาพ่อบัดนี้น้ำเสียก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
จ้า
ขอบพระคุณพ่อหลายๆอยู่ดีมีแห้งเด้อพ่อ สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดี
สวัสดีครับพ่อ
เอาค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันเพิ่นว่ามันมันชนกันแค่สองสูตรเนาะ
ครับ
เลขปูเด้อค่ะ หลักสิบบนพอนนทบุรีเพิ่นนำมาฝากเด้อค่ะ สิเป็นขี่ มันเป็นคู
ครับ
หกสามค่ะ เพิ่นก็ว่าย่านมันบ่มาอยู่ดอกน้ำเชี่ยมันบ่ซ้นกันสามสูตรก็แม่นอีหลีค่ะ นี่เด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นบอกว่าหกเก้าอย่าซื้อใส่กันคันตัวใดอย่าซื้อใส่กันก็แม่นความพออีหลีเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่ามันเป็นตัวเด่นเด้อค่ะหนึ่งตัวนี่ค่ะ ถ้าหกมาเก้าไม่มา ถ้าเก้ามาหกไม่มาสิเป็นจังซี่เด้อค่ะ น้ำเสียสิจดสถิติไว้อยู่สถิติไว้
ครับ ครับ
มาเบิ่งงวดใหม่เด้อค่ะ อันนี้รอโค้งยืนยันนะคะท่านผู้ชม เลขรางน้ำเชี่ยจะไปตามอีกอยู่ เอาค่ะ งวดนี้พ่อนนทบุรีตอนพอมาเฮียนน้ำเชี่ยอ่าเพิ่นให้หากับสองไว้เนาะ
ครับ
ค่ะ พอก็เลยมาประกบคู่ให้เด้อค่ะ แต่ว่าหลักสิบนี่หลักสิบงวดนี้เป็น
คู่
คู่ค่ะสามสูตรบ่ทอ
ส่วนสามสูตรครับผม
ค่ะ
ไว้ใจได้เพิ่นว่า
อ่าสั่งก๋วยเตี๋ยวเลยป๊าด
เชื่อ <laughs> สั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลยหลักสิบบน
ค่ะศูนย์สองสี่หกแปดค่ะ งวดนี้จะมาเป็นคู่ค่ะสองตัวพอประกบให้สองห้าสองแปดแปดห้าสองเก้าค่ะ
ในในคลิปเพิ่นว่าสองแปดกลับนำเพราะว่ามันมันเป็นหลัก
เด้อ
อ่าหลักเลขคู่ทั้งสอง
ค่ะ
สองแปดแปดสองได้
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
บ้านนี้โตบ่ให้ซื้อใส่กันก็คือเก้าศูนย์
ครับ
มันจะเป็นตัวเด่นเลยค่ะท่านผู้ชม ตามสถิติดินี่เว้าตามสถิติค่ะ ถ้าศูนย์มางวดนี่บ่ว่าบนหรือล่างเก้าสิบ่มา ตามสถิติพอได้นี่
ครับ
ถ้าเก้ามาศูนย์บ่มาเนาะ
ห้ามซื้อใส่กัน
ห้ามซื้อใส่กันก็คือว่าเลขบ่น่าลงทุนเก้าศูนย์จังซี่
ครับ
ค่ะ เอฟ ซี ก็ได้เห็นผลงานพอหลายรอบแล้วดิค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เว้าอยู่ดิว่ามันมันเป็นปีใหม่
แม่นงวดแรกของปีเนาะ
ค่ะซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้ถ้ามาเก้าศูนย์เฮาก็จัดเนาะ
ครับ
ค่ะเอารอกันนะค่ะคลิปต่อไปน้ำเสียจะนำเสนอ เลขเอ่อ
พอส้น
พ่อชลบุรีเนาะ
ครับ
ค่ะ เดินดีได้เท่านี่ นี่หังค่ะ
เลขบนเนาะครับ
นี่ นี่ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมค่ะเท่า
ครับ
พอเพิ่นว่าปูว่าส้นกันหลักสิบสองสูตรเอ้ยสามสูตรอะเด้
สามสูตร
งวดว่าหันสองเนาะ
เราว่าหันสอง
แต่ว่าพ่อนนทบุรีเพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยมั่นใจกับบ่มาอีหลี
แม่น
งวดแรกเพิ่นให้หลักสิบเอ่อว่าเป็นครู
ครับ
ส้นกันสามสูตรก็มาอยู่เด้
แม่น
สี่ก็ออกสี่สาม
ครับ
งวดว่าหันบ่มาค่ะ อย่าลืม
งวดนี้ก็ งวดนี้ส้นสามสูตรเนาะ
เท่าอย่าลืมพอเจริญศิลป์เพิ่นสิให้หลักหลักหน่วยบน
อืมที่เพิ่นคุยกับน้ำเชี่ยเกินไป
เอาบานนี้
ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ
มีแต่ของแท้เนาะค่ะท่านผู้ชมมาเลยเนาะ
ครับ
เอฟ ซี ก็ได้เห็นผลงานเพิ่นแต่ละท่านอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านเด้อค่ะ แต่ละท่านที่เพิ่นให้แนวทางน้ำเชียกับเก่ามาเชียให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืนเด้อค่ะครอบครัวเพิ่นก็เช่นกันเนาะ
ครับ
ค่ะ เอฟ ซี น้ำเชียคือกันให้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะปีใหม่ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆแนวบ่ดีก็ให้ปีไปน้ำปีหกเจ็ดเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ